ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมา วัดกุดแห่วรารามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อตาปื๊ดใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าพ่อตาปื๊ดฝันต้องงวดไปเนาะค่ะว่ามีตัวดีตัวเด็ด แนวใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะงวดบางยานี่เพิ่นสุยเนาะค่ะตาปื๊ดสุยเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ว่าสิตรงบ่เนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ลองมาไปถามไปไทยตาปื๊ดเนาะค่ะว่างวดนี้ฝันดีบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮาก็สิได้ติดตามถามข่าวไปฝากไปตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดกสิพาไปหาตาปื๊ดใจดีฝันแม่น พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ พ่อปื๊ดค่ะ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังขมักเขม้น ทำอะไรคะเนี่ย
ทำข้าวต้มค่ะให้พระอาจารย์ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้พระอาจารย์บ่สบาย ตาปื๊ดลงทุนทำข้าวต้ม ทำข้าวต้มถวายพระอาจารย์นะคะพร้อม คนสวยค่ะ อันนี้ช่องไหนคะเนี่ย
สุภารวยค่ะ ตะปื้จานแตกเลย
อ๋อ สุ
ทำอะไร สวัสดีเด้อค่ะ สุภารวยเด้อจ้ะค่ะมาเฮ็ดข้าวต้มให้พระอาจารย์เด้อค่ะ
มาให้ข้าวต้มให้พระอาจารย์ฉันก่อน
ค่ะ
ค่ะช่วยตะปื๊ด
พระ ตาปื๊ด ค่ะ
ตะปื๊ดใส่หมูก้อนใหญ่จังเลย
ค่ะเบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง
ทำกับข้าวให้พระอาจารย์ไม่สบายค่ะ
เบื้องหลังของสุภารวยกับตาปืด พระอาจารย์ไม่สบายค่ะ ค่ะว่าสิมาเอาตัวเลขนั้นพ่อปืดพี่น้องค่ะ ก็เลยมาต้มข้าวให้พระอาจารย์ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ตัวเลขก็125ไปเลย
125ไม่
นี่
อยากได้ความฝัน
เมื่อวานอ่ะ
ของพรมาแล้ว
ผมฝันเห็นว่าเขาเอา
ฝันเห็นเลยพูดดังๆหน่อย
พอฝันเห็นว่าเขาเอาพระพุทธรูป3 องค์ไปไว้ที่หน้าห้อง ไม่รู้เดินไปเองหรือมีคนเอายกไปนะ
อ๋อ เหรอฝันนะ
พระพุทธรูปไปดูสิ
ใครคะ อ๋อแล้วมีจริงเหรอ
อยู่ในศาลาไง
เหรอ
3 องค์นี้อยู่ในศาลา
อ๋อ
ไปดูเลยตอนนี้แม่พอไปดูเลย
เหรอ
นะอยู่ในศาลานู่นน่ะศาลาใหญ่ต้องเปิดไฟด้วยมองไม่เห็น
เหรอ เหรอเอ้าเขายก
ศาลาที่ฉันข้าวอ่ะ
เหรอแล้วปกติแล้วพระสามรูปนี้อยู่ในสามองค์นี้อยู่ในวัดเราไหม
อยู่ในศาลาครับ
อ๋อ อยู่ใน
เดี๋ ยวผมพาไปดูเดี๋ยวต้มข้าวก่อนเอาน้ำมาใส่อีกหนู
อ๋อต้ม อ๋ออ๋อ อ๋อตอนนี้กำลังขมักเขม้นนะคะต้มข้าวให้พระอาจารย์ค่ะพี่น้อง ค่ะโอ้พอดีเว้าไทยกับตะปืดก็เลยไทยต่อเนาะค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยเว้าไทยบ่ใครแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ เอาพูดบัตรย้ำใหม่ฝันว่า
ฝันว่ามีคนเอาพระไปวางหน้าห้อง
ดังๆหน่อย
มีคนเอาพระไปวางหน้าห้องหรือไม่พระเดินไปเองก็ไม่รู้แล้วต้องไปดู
พระพุทธรูปจะเดินไปได้ไง
พระพุทธรูป 3 องค์
สามองค์
ก็ไม่แน่ท่านอาจจะมีอิทธิฤทธิ์ก็ได้
อ๋อ
เราจะรู้ได้ไง
อ๋อ
พอยังมัวหนู
อ๋อ
ยังเนาะ เอาสักหน่อย
อ๋อพอแล้วเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินมัน
หมู
พอแล้วตะปื๊ด
ไม่ยังหมูเรามีเป็น6-7
อืม
กิโล
อ๋อ
เหรอ
ไปกลัวทำไมไม่กลัว
อ๋อ
ฟันจัน
โอ้โหโหตายตายตาย อ่า อ่าเอาพอตาปื๊ดทำข้าวต้มถวายพระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะเป็นทุกอย่างค่ะเป็นทั้งคนขับรถเป็นทั้งพ่อครัว
อืม
พ่อครัวพ่อครัวบ่
อืม
ครัวครัว
โอ้โอ้ไฟจิกดิ
แม่อันให้อิ่มน้ำหม้อแล้วบอก
ล้างแล้ว
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นความฝันของพ่อปืดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพ่อปืดเพิ่นบอกว่า
ไปดูอยู่ในศาลาไปดูได้เลย
ฝันว่ามีคนยกพระพุทธรูปไปให้อยู่หน้าวัดหรือว่าพระพุทธรูปไปเองเนาะค่ะแอดก็เลยว่าเอ้าพระพุทธรูปสิไปได้จังใดเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็มาไปติดไปตามเนาะค่ะว่าพ่อปืดฝันแม่นนี่สิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
บ้านแดง
พ่อปืดฝันแม่นนี่สิเป็นจังใดเฮาก็มาติดมาตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ถุงละ100 บาท พอยังหนู
พ่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองชิมดูดิมันรสชาติเป็นไง
อร่อย
สู้ยิบขวดน้ำปลาออกจากบาท ค่ะ
ให้มันเป็นไอ้นี่อะไร
อ้าว
บาน
แล้วชิมได้เหรอจะถวายพระอาจารย์ชิมได้เหรอ
ไม่รู้เราลองชิมก่อน
เราต้องชิมก่อน
เราไม่ชิมจะอร่อยได้ไง
เราก็ตักใส่ช้อนก็ได้เนาะ
จะตักใส่ช้อน
ตักใส่ช้อนแยกชิม
ช้อน
ไม่เราตักใส่ช้อนชิมข้างนอกไม่เป็นไรเราไม่ชิมในหม้อเนี่ย
อ๋อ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 
เอาหม้อเล็กใส่ไปก็ได้
อ๋อ
แค่ป้าจาน
เอาให้สุกเด้อเอาให้
เอาให้บานก่อน
เนี่ยหม้อ
อ๋อ อ๋อ
เป่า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 
อ๋ออ๋อ
เป่าลวกเป่าลวก
อ๋อ
ให้จืดนิด
เสร็จแล้ว
เจ็ดนิดนึง
รสดีเราหมดนะแต่ใส่เกลือไหมน้ำปลาเหรอ
ไปดิ
ไม่ใส่เกลือหยอดเกลือสักหน่อยก็พอนะ
นิดเดียวเองไม่ต้องเยอะ
แม่ถ้าน้ำปลามันจะได้กลิ่นน้ำปลามันจะไม่อร่อย
เมื่อเดี๋ยวพระอาจารย์บอกรถเกลือมาคว่ำ
นู่นนะทำกับข้าวไม่เป็นนะตะปื้ดแต่ วิจัยได้
เดี๋ยวพระอาจารย์บอกว่ารถเกลือมาคว่ำที่หน้าบ้าน
<laughs> บอกเลยว่าสุพารวยเป็นคนปรุง สุพารวยเป็นคนปรุงนะพ่อปื๊ด อ๋ออันนี้ถ่ายเบื้องหลังนะคะพี่น้องอย่าเหม็นมาด่าเด้อพี่น้องเด้อถ่ายเบื้องหลังพ่อปืดใจดีว่าเพิ่นมีหน้าที่อีหยังแน่เนาะค่ะบางท่านก็อยากเห็นได้อว่าพ่อปืดน่ารักดีเนาะค่ะบางท่านนะ
พอแล้ว
FC เพิ่นค่ะถ้า FC ท่านใดใจดีเนาะค่ะไอใจดีจิตใจงามเพิ่นก็สิบ่ด่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่เหม็นมาด่าเนาะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดเหม็นมาด่านี่แสดงว่าเป็นแปลกๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ด่าเลยด่าใคร
ได้พูดถึงว่าถ่ายต้มข้าวให้พระอาจารย์เผื่อ FC จะเม้นมาด่าเราก็เลยบอกไว้ก่อนไง ว่าอย่าด่าเด้อพี่น้องค่ะอีโตนเด้อค่ะอย่าด่าเถาะค่ะ บางเทื่อเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษงามๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ค่ะบางเทื่อคนเฮามันก็สิมีผิดมีพลาดได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็อย่าถืออย่าซ่าทางช่องเด้อพี่น้องค่ะ
เป็นไงดูนี่บานยัง
จังใดก็ให้กำลังใจคือเก่าค่ะทำผิดพลาดประการใดก็ขอให้อภัยทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะค่ะ
ค่อยชั่ว
ค่ะพี่น้องค่ะตะปืดเพิ่นฝันว่า มีคนเอาพระพุทธรูปมาให้เพิ่นเนาะค่ะแอดก็เลยสิได้ไป ติดไปตามฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเด้อค่ะ แต่มันยางเร็วๆค่ะผู้เฒ่านี่ ค่ะอันนี้ก็เป็นศาลา เปี่ยมร่วมน้ำใจนะคะพี่น้องค่ะ ร่วมน้ำใจพี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อค่ะเงิน ทุกบาททุกสลึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะก็มาเป็นศาลาบักง่ายนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มาถ่ายบรรยากาศข้างในให้พี่น้องปองไปเบิ่งเด้อสำหรับ โอ้เสียงกล่องหน่อยจักหน่อย อ๋อฝันว่าสามองค์นี้เหรอ
นี่ทางตรงนี้ ไปอยู่หน้าห้องไม่รู้เดินไปเองหรือว่ามีคนยกไป
เหรอ
เนี่ย
โอ้ โอ้แต่ละองค์อ้าวเลขตัวเดียวกันหมดเด้ตะปื๊ด
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
นี่ไงก็2286อันนี้ก็ 286
นี่ 628
โอ้628อ๋อมันก็แล้วก็อันนี้ก็
นี่628
อ๋อ
นี่19นี่19นั่น53
อ๋อ
เห็นไหมไม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้มี เลขสามโตเด้อพี่น้องเด้อสามองค์นี่ แคปหน้าจอไว้พี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ ค่ะองค์แรกของแอดทางแอดนี่เนาะค่ะพี่น้องก็สิมีเลขอยู่286แล้วก็ถ่ายทางนี้53แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นองค์ที่สอง 628 เลขท้าย 19 แล้วก็องค์ที่สาม 628 คือกันค่ะ แต่เลขท้าย 19 โอ้ 19 สององค์เลยตาปืดค่ะ โอ้ นี่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ฝันว่าเอาสามองค์นี้ไปไว้หน้าห้องตาปืด
หน้าห้องเลย เปิดประตูมาก็เจอ ยังถามว่า เอ้า หลวงพ่อมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
หลวงพ่อไม่พูดเฉย
เหรอ อ๋อ
ผมก็ถามหลวงพ่อ หลวงพ่อมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ ได้แอดสิซูมให้เบิ่งชัดๆ
หลวงพ่อเฉย ไม่พูดอะไรเลยหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่หยิ่งน่าดูเลย ไม่ยอมพูด
สามองค์นี้นะคะ
ครับ
แล้วตื่นขึ้นมาแล้วไปอยู่หน้าห้องจริงไหม
ฮะ
ตื่นขึ้นมาแล้วไปอยู่หน้าห้องตาปื๊ดจริงไหม
ไม่ใช่ มันไม่มี
อ๋อ ฝัน ในฝัน โอ้
เออ มันจะไปมีได้ไง ไม่มีของจริง ของจริงก็อยู่นี่แหละ
ของจริงอยู่นี่ พอนึกว่าตื่นเช้ามาแล้วสามองค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นได้
เหรอ สามองค์นี้ไปอยู่หน้าบ้านตาปื๊ดนี่ หน้าห้องตาปื๊ดนี่ โห
ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าโล่งๆ
อัศจรรย์แต่จริงค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ อันนี้ตาปื๊ดฝันว่าสามองค์นี่ไปอยู่หน้าห้องพ่อปื๊ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีเลข 29 อยู่สององค์ อีกองค์หนึ่ง 53 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อีกองค์หนึ่ง 53 ค่ะ เดี๋ยวจังใดแอดกะสิไปเขียนเลขให้ลงเนาะ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง องค์ที่สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าตัวใดแน่เนาะค่ะ พอดีเสมียนคาต้มข้าวให้พระอาจารย์อยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสมียนสุภารวยคาต้มข้าวถวายพระอาจารย์อยู่เนาะค่ะ พระอาจารย์บ่สบายเนาะค่ะ ก็เลยไปต้มข้าวถวายเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สามองค์นี้ องค์แรกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีเลขอยู่สามตัวนั่นก็สิมี 26 โอ้ย 286 แล้วก็ 53 องค์ที่สอง 2 โอ้ย โอ้ย เว้าผิดอีกแล้ว เว้าโตดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย กราบขอโทษขออภัย องค์ที่สอง 628 เลขท้าย 19 องค์ที่สอง องค์ที่สาม โอ้ย เป็นหยังเนาะมื้อนี้เนาะ สงสัยเมาเลขพี่น้อง 628 เลขท้าย 19 คือเก่าพี่น้อง เอา กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ องค์แรก 286 แล้วก็ 53 องค์ที่สอง 628 แล้วก็ 19 แล้วก็องค์ที่สาม 628 แล้วก็ 19 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอา เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็ซูมเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอแล้วก็ซูมเบิ่งเนาะค่ะ โชคหมานอาจสิเป็นของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บัดนี้แอดสิแพนทางอันหลายๆ ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดคลิปก่อนเด้อ ค่ะ เห็นแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอยู่ในศาลาเนาะค่ะพี่น้อง ศาลารวมน้ำใจ FC เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ นี่ต้องถอยไปไกลๆ พี่น้อง ค่อยสิชัดเจนค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เจริญ เจริญในหน้าที่การงานทุกๆ อย่างที่เฮ็ดที่ทำอยู่เนาะค่ะ ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ขายของได้เงินแสนเงินล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะ คำว่าจนอย่าได้มีแก่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ